โยนห่วงรับรางวัล เออ
ครับอีกสักครู่นะครับก็
เออเก่งมากลูก
ก็เรียนเชิญ
เออ
พี่น้องผู้ปกครองนะครับเข้ามานั่งบริเวณเวทีกลางนะครับที่เราจะมีพิธีเปิดสักครู่นะครับน้องๆหนูๆครับเข้ามานั่งรออีกสักครู่นะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับก็ขอให้มีการ
นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาจอยกันอีกทีหนึ่ง
หยุดเล่นก่อนถ้าอะไรที่ต่อเนื่องก็ก็ก็ต่อเนื่องไปก่อน แต่เครื่องเล่นนะครับหยุดไว้ก่อนครับเครื่องเล่นเด้งดึงวาดลมหยุดไว้ก่อนนะครับเราจะมีกิจกรรมที่นี่เปิดนะครับอีกสักครู่นะครับเปิดแล้วเราจะจับของรางวัลกลางนะครับ จับเลยนะครับเปิดแล้วจับของรางวัลพิเศษไปเลยนะครับใครอยู่ในบริเวณเวทีกลางจังสีใดของรางวัลเอา ไผนั่งอยู่นี่จับฉลากขึ้นมาจังสีใด เออถ้าไผว่านั่งนี่จับมาว่าได้แท้นะครับ ใครเข้ามาบริเวณนี้นะครับอีกสักครู่หลังจากที่ประธานนะครับได้กล่าวเปิดแล้วเราจะจับของรางวัลนะครับเข้ามานั่งได้เลยนะครับเข้ามานั่งที่รถต่อเลยนะครับ
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับท่านนายอำเภอ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ท่านนายกท่านนายอำเภอนะครับท่านรองนะครับท่านสทนะครับ ขอบคุณมากครับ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  ขอบคุณมากมาก
ค่ะ
ที่ให้มีกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ต้องขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะดิฉันรัชนีหญิงสาคณะจัดการงานทั่วไปชำนาญการเทศบาลตำบลฟ้าหยาค่ะต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กับงานวันเด็กแห่งชาติ
สวัสดีครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รักชาติไทยใส่ใจโลกค่ะ ซึ่งวันนี้เทศบาลตำบลฟ้าหยาดนะคะได้จัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาตินะคะประจำปี
รักชาติไทยใส่ใจโลกนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านวรเชษฐ์ทองน้อยค่ะนายอำเภอมหาชนะชัยนะคะมาเป็นประธานในพิธีค่ะ ซึ่งลำดับต่อจากนี้ไปค่ะจะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะคะในส่วนของพิธีเปิด
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเด็
กิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี
ก
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ
เฮ้ย
ก่อนที่
เด็กที่ไหนนี่ อ้าวสวัสดีพี่
ก่อนที่จะเข้าร่วมในส่วนก่อนที่จะ
ไปรับ เงินกับน้องนะยัง
เข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิดนะคะ
เอ้าเงินอันนี้มุ
ก็ต้องขอ เชิญทุกท่านนะคะเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะที่ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยนะคะขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะคะแสดงความอาลัยนะคะด้วยการยืนสงบนิ่งนะคะเพื่อถวายความอาลัยนะคะเป็นเวลาหนึ่งนาทีขอเชิญทุกท่านค่ะ
อ๋อ อาหารเครื่องดื่ม มีอะไรครับนี่ สวัสดีค่ะสุขสันต์วันเด็ก โอ้ยเบิ่งเลยเออมีข้าวผัดเออขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอเชิญท่านค่ะ
ขอบคุณมาก
และลำดับต่อจากนี้ไปขอน้อมนำทุกท่ นะคะเข้าสู่ในช่วงของในส่วนของที่เปิด
รอสักครู่ลูกข้าวผัดมีนะ เออกินข้าวผัด
ขออนุญาตเรียนเชิญ
กินไปเรื่อยๆเออ
ทองน้อยนะคะเป็นมหาธนชัยนะคะบนเวที
ว้าว
แจ้งเพื่อ
มาตรฐานครับนี่อะไรนะ
นะคะ
ซุ้มสป
อ่า
ท่านอารักษ์แสงเสริมค่ะนายกเทศมนตรีตำบลฟ้าหยาดนะคะ ประธานในการ
ซุ้มสำนักปลัดเทศบาลนะครับ
ในการจัดงานค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะ
อุ้ย
ด้านหลังท่านนาย
อะไรนี่
ขออนุญาตเรียนเชิญในส่วนของคณะผู้บริหาร
กินกินลูกกินเลยกินเลย นี่แหละนี่แหละ
เทศบาลท่านประธานสภานะคะด้านหลังท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นายกเทศมนตรีตำบลฟ้าหยาดค่ะเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
เอาไว้นี่ละไว้นี่ก็ได้ อ่าสาวสวยมาอีกแล้ว ว้าวสาวสวยกับหนุ่มหล่อ นะครับเดี๋ยวพิธีเปิดนะครับ งานวันเด็ก สวัสดีครับ มามาเมื่อแรกหมดละเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เรียน นายวเทพทองน้อย นายอำเภอมหาชนะชัย กระผม นายธนรัตน์แสงเสริมนายกเทศมนตรีตำบลฟ้าหยาด ในนามของคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันนี้ วันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปี คณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้เป็นวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่สิบมกราคม เทศบาลตำบลฟ้าหยาดซึ่งมีภารกิจอำนาจหน้าที่ ในการส่งเสริม
โอ้
การพัฒนาเด็กและเยาวชน
รอแต่ท่านประธานพงษ์
ตามพระราชบัญญัติเทศบาลพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และได้ ตามพระราชบัญญัติกำหนดแผน และขั้นตอนการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของเด็กซึ่งเป็นอนาคตของชาติ จึงได้ร่วมกับสถานศึกษาหน่วยงานราชการ และภาคเอกชน ในเขตเทศบาลตำบลฟ้าหยาด ร่วมกันจัดทำกิจกรรม งานวันเด็กขึ้นในวันนี้ โดยจัดให้มีกิจกรรมตอบคำถามบนเวที กิจกรรมการแสดงของนักเรียนในเขตเทศบาลตำบลฟ้าหยาด การแสดงของเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหยาด การประกวดร้องเพลง เยาวชนอายุไม่เกิน สิบสอง ปี